สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง การศึกษาสายสัมพันธ์มหัศจรรย์แห่งแผนภาพเวนและตารางค่าความจริงทางตรรกศาสตร์สู่การใช้ Karnaugh Map ค่ะ ที่มาและความสำคัญค่ะ จากบทเรียนเรื่องเซตที่เป็นเนื้อหาของม.4 จะใช้แผนภาพเวนเขียนแสดงความสัมพันธ์ของเซตเพื่อให้ดูง่ายและชัดเจนยิ่งขึ้น แต่เมื่อพบกับโจทย์การพิสูจน์หลายตัวแปร และมีการเชื่อมประพจน์ที่ซับซ้อนทำให้เกิดความสับสน พวกเราจึงได้ศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมเพื่อหาแนวทางในการแก้ปัญหา และค้นเจอ Karnaugh Map ที่มีการดัดแปลงมาจากพีชคณิตบูลีนค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างแผนภาพเวนตารางค่าความจริงทางตรรกศาสตร์ และ Karnaugh Map 2. เพื่อศึกษาวิธีการลดรูปหรือนิพจน์ทางพีชคณิตให้อยู่ในรูปอย่างง่ายโดยใช้ Karnaugh Map ขอบเขตการศึกษาในการทำโครงงานคณิตศาสตร์ พวกเราได้ศึกษาแผนภาพเวนตารางค่าความจริง พีชคณิตบูลีน และ Karnaugh Map ค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ทราบถึงความสัมพันธ์ระหว่างแผนภาพเวนตารางค่าความจริงทางตรรกศาสตร์ และ Karnaugh Map 2. เรียนรู้วิธีการลดรูปหรือนิพจน์ทางพีชคณิตให้อยู่ในรูปอย่างง่าย โดยใช้ Karnaugh Map สำหรับโจทย์บางข้อที่เหมาะสมค่ะ
เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ 1. แผนภาพเวน 2. ตารางค่าความจริง 3. พีชคณิตบูลีน 4. คาโนแมป แผนผังคาโน เป็นระบบที่ดัดแปลงมาจากพีชคณิตบูลีน ให้อยู่ในรูปแบบของตาราง สามารถนำมาลดรูปสมการลอจิกได้ รวดเร็ว และสมการที่ลดรูปได้อยู่ในรูปแบบที่สั้นที่สุดค่ะ มักจะใช้ลดรูปสมการ 2 ตัวแปร 3 ตัวแปร และ 4 ตัวแปร นอกจากนี้อาจมีการลดรูปสมการหลาย ๆ ตัวแปรขึ้นอยู่กับเงื่อนไขต่าง ๆ ที่กำหนดสำหรับงานนั้น ๆ ค่ะ วิธีดำเนินการศึกษานะคะ โดยพวกเราเริ่มจากเดือนตุลาคมจนถึงเดือนมกราคม ดังตารางค่ะ
ต่อไปเป็นผลการดำเนินงานนะคะ ตอนที่ 1 ผลการศึกษาตามวัตถุประสงค์ข้อที่ 1 เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างแผนภาพเวนตารางค่าความจริงทางตรรกศาสตร์และ Karnaugh Map ค่ะ พบว่าเมื่อเราได้โจทย์ทางตรรกศาสตร์แล้วแก้ไขปัญหาโดยใช้ตารางค่าความจริงจะทำให้ยากต่อการสื่อสารในกรณีที่เป็นไปได้ทั้งหมด ทั้งค่าความจริงที่เป็นจริงและค่าความจริงที่เป็นเท็จค่ะ จึงได้นำ Karnaugh Map มาช่วยในการแก้ไขปัญหานี้ โดยขั้นตอนแรกสร้างตารางค่าความจริง โดยให้0แทนค่าความจริงเป็นเท็จและ 1 แทนค่าความจริงเป็นจริงค่ะ ซึ่งในโจทย์ตรรกศาสตร์2ประพจน์จะเขียนกรณีที่เป็นไปได้ทั้งหมด2กำลัง2วิธีหรือ 4 กรณี ใน 3 ประพจน์เขียนได้2กำลัง3หรือ 8 กรณี ใน 4 ประพจน์เป็น2กำลัง4หรือ 16 กรณีค่ะ หลักการเขียนเราจะเริ่มเขียนจากฝั่งเอาพุตสลับทีละ2กำลัง0หรือ 1 ตัว แล้วแถวถัดมาสลับทีละ2กำลัง1 2กำลัง2และ2กำลัง3ไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากนั้นนำค่าความจริงที่ได้มาใส่ลงใน Karnaugh map ตามหลักการได้ดังนี้ค่ะ เราจะสามารถเขียนแปลงมาได้ 2 กรณีในรูปแบบการเขียนที่แตกต่างกันได้แก่ กรณีจริงจะใช้การเขียนแปลแบบ min term จะใส่ complement ที่ 0 เช่น sigma m 0 1เท่ากับ p bar q bar r bar บวก p bar q bar r ส่วนในกรณีค่าความจริงเป็นเท็จ เราจะใช้การเขียนแบบ max term และสัญลักษณ์การเขียนพีชคณิตบูลีนได้ดังนี้ pi m 2 3 4 5 6 7 เท่ากับวงเล็บ p บวก q bar บวก r คูณวงเล็บ p บวก q bar บวก r bar คูณวงเล็บ p bar บวก q บวก r คูณวงเล็บ p bar บวก q บวก r bar คูณวงเล็บ p bar บวก q bar บวก r และคูณวงเล็บ p bar บวก q bar บวก r bar ค่ะ ตอนที่ 2 ผลการศึกษาตามวัตถุประสงค์ข้อที่ 2 เพื่อศึกษาวิธีการลดรูป หรือนิพจน์ทางพีชคณิตให้อยู่ในรูปอย่างง่ายโดยใช้ Karnaugh map จะสามารถสรุปออกมาเป็นข้อสั้นๆ ได้ดังนี้ค่ะ
สรุปผลการศึกษานะคะ 1. สามารถหาความสัมพันธ์ระหว่างแผนภาพเวน ตารางค่าความจริง และ Karnaugh map ได้ โดยใช้แผนภาพเวนใช้แสดงเซตของข้อมูลออกมาในแผนภาพ แต่มีข้อจำกัดคือ ไม่สามารถพิสูจน์หาค่าความจริงของประพจน์ที่มากกว่า 3 ตัวแปรได้ จึงใช้ค่าตารางค่าความจริง ซึ่งสามารถใช้ได้จริง แต่ยากในการสื่อสาร เนื่องจากมีหลายขั้นตอนต้องทำ การใช้ Karnaugh map ซึ่งดัดแปลงมาจากพีชคณิตบูลีนให้อยู่ในรูปแบบของตาราง จะทำให้รูปแบบที่ซับซ้อนสามารถลดรูปสมการให้สั้นและง่ายขึ้นได้ค่ะ 2. การลดรูปหรือนิพจน์ทางพีชคณิตโดยใช้ Karnaugh map มีความสัมพันธ์กับตารางค่าความจริง แต่ละช่องจะมีรูปแบบในการนำเข้าตัวแปรตรงกับตารางค่าความจริง และขั้นตอนของการแปลงค่าไปเป็นไปตามกฎของการคิดทางพีชคณิตบูลีน และสามารถอ่านค่าความจริงกลับไปเป็นตารางค่าความจริงได้ ซึ่งสามารถนำค่าที่ได้จาก Karnaugh map ไปใช้เป็นประโยชน์ต่างๆ ได้ค่ะ ข้อเสนอแนะจากการดำเนินการศึกษาโครงงานนะคะ 1. ควรศึกษาการใช้ Karnaugh map ที่มีรูปแบบ n ประพจน์ เพื่อหารูปแบบทั่วไปหรือความสัมพันธ์ที่น่าสนใจอื่น ๆ ได้ค่ะ 2. การใช้ Karnaugh map สามารถนำไปเชื่อมโยงกับความรู้ในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ค่ะ เช่น การนำไปเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เพราะมีการรับค่าของตัวแปรที่เป็นบิตคล้ายกัน เช่น 0 และ 1 ซึ่งสามารถนำมาตรวจสอบกระบวนการทำงานที่เห็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดได้จากการใช้ Karnaugh map ค่ะ
วันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ